สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยในรายวิชาวิทยาการคำนวณ สัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 14 กันแล้ว เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องการใช้ข้อมูลอย่างปลอดภัย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ยังไงให้มันปลอดภัยหนึ่งนะครับ การนำข้อมูลขึ้นอินเทอร์เน็ตใช้ยังไงให้มันปลอดภัย อันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการใช้ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับหนึ่ง มีมารยาทในการสื่อสารนะครับ หนึ่งเลย ใช้ ข้อความที่มันสุภาพ ไม่นำเสนอภาพลามกอนาจารเนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มมีความปลอดภัยละสอง ควบคุมอารมณ์ในการสื่อสารนะครับควบคุมอารมณ์ไม่ตอบโต้ด้วยความไม่สุภาพนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า ถ้าเวลาเราใช้นะครับเราใช้ข้อมูลพวกนี้ เราใช้ โดยไม่มีมารยาทใช้ข้อความที่มัน ไม่เหมาะสมนะครับเราอาจจะไปคอมเมนต์กับคนที่เราไม่รู้จักแล้วไม่เหมาะสมเขาอาจจะ ทำการตามตัวเรามาแล้วอาจจะมาทำร้ายเราได้อันนี้ก็คือในเรื่องของมารยาทนะครับถ้าเราใช้ข้อมูลแบบ ที่พูดโดยไม่คิดอะไรพวกนี้นะครับ ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ในการสื่อสารนะครับตอบโต้โดยการไม่สุภาพหรือใช้ข้อความไม่สุภาพอาจจะก่อให้เกิดนะครับอันตรายต่อตัวเราเองเขาอาจจะมาตามเราหรือเราอาจจะพูดกับคู่อริที่เป็นคนในโรงเรียนเดียวกันแล้วโดยใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ก็อาจจะทำให้คนที่เราไปพูดด้วยเกิดอารมณ์ด้วยเช่นกันและทำให้เกิดอันตรายกับเราเลยเขาอาจจะไม่พอใจมาต่อยชกต่อยเราอันนี้ก็ นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้การใช้ ข้อมูลบนเน็ตเรา ไม่ปลอดภัยได้นะครับควรที่จะมีมารยาทในการสื่อสารควบคุมอารมณ์ในการสื่อสารให้ดีนะครับตรวจสอบข้อความก่อนส่งนะครับต้องใช้ถ้อยคำที่มันไม่ส่อเสียบุคคลเองเนี่ยอะไรพวกนี้จะทำให้เกิดการใช้ข้อมูลที่ปลอดภัยเนาะ ตรวจสอบความเป็นส่วนตัวของบุคคลอื่นนะครับไม่ละเมิดสิทธิไม่ไปด่าพ่อล้อแม่เขาไม่ไปเหยียดอะไรเขาเนี่ยพวกนี้ นะครับไม่ไปเหยียดไม่พูดบูลลี่เขาอะไรพวกนี้นะครับตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนอีกคนนึงบอกมาอย่างนี้แล้วก็ไปโพสต์ลงไปอย่างนี้นะครับมันก็จะมีผลกระทบต่ออาจจะเกิด มีผลกระทบต่อลิขสิทธิ์มีผลกระทบต่อเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ ครับก็อาจจะไม่ปลอดภัยได้นะครับ เรามัดระวังในเรื่องลิขสิทธิ์นะครับนะในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยเราควรจะอธิบายในนู่นท้ายนู่นเลยนะครับเราอาจจะได้เรียนในเรื่องของลิขสิทธิ์การละเมิดลิขสิทธิ์นะครับในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะครับในการใช้อินเทอร์เน็ตเนาะอันนี้ก็คือข้อที่1ในเรื่องของ ในเรื่องของการใช้นะครับ ข้อมูลอย่างปลอดภัยเห็นไหม1มีมารยาทในการสื่อสาร2ควบคุมอารมณ์ให้ดี3ตรวจสอบข้อความก่อนที่จะส่ง4ตรวจสอบความเป็นส่วนตัวของบุคคลว่าไม่มีการละเมิดใช่ไหม ตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลให้เรียบร้อยเรามาระวังเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยแค่นี้เหล่านี้นักเรียนก็จะใช้ข้อมูลได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับในเรื่องของการนำข้อมูลขึ้นอินเทอร์เน็ตนี่นะครับเนาะ เอามาดูการใช้ข้อมูลอย่างปลอดภัยตัวที่2การเข้าถึงแหล่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย การเข้าถึงแหล่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับต้องไม่ละเมิดสิทธิ การดาวน์โหลดข้อมูล ไปใช้ประโยชน์นะครับ เราก็ต้องคำนึงถึง ซึ่งมันก็จะมีสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ เข้าถึงข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยการดาวน์โหลดนะครับต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ และ สัญลักษณ์ Creative Commons คือสัญลักษณ์ปลอดภัยนี่ Creative Commons นะครับเราต้องเช็คเหล่านี้ให้ดีนะครับในการเข้าถึงนะครับเราก็จะใช้ เวลาเรา เข้าถึงข้อมูลเราก็จะได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับไม่มีการละเมิดอะไรพวกนี้การดาวน์โหลดข้อมูลเอาข้อมูลมาใช้ประโยชน์ นะครับเนาะเรามาดู สัญลักษณ์ นะอนุญาต Creative Commons นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในปัจจุบันบนโลกออนไลน์มีการส่งต่อโพสต์แชร์รูปภาพแสดงข้อความหรือนำผลงานที่เป็นของผู้อื่นมาดัดแปลงเพื่อใช้งานถือเป็นการใช้งานอัน มีลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนั่นแหละนะครับซึ่งตามกฎหมายแล้วนะครับ ต้องได้รับ ความ ยินยอมจากผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เสียก่อนมิฉะนั้นอาจจะถูกดำเนินคดี ฐานะละเมิดลิขสิทธิ์ได้เรามาดูว่า เราจะรู้ได้ไงว่า วิดีโอนั้นรูปภาพนั้นเสียงนั้นข้อความนั้น สามารถ เอาไปใช้งานได้ เราสามารถก๊อปไปใช้งานต่อได้ในพวกนี้เรามาดูเราก็จะมองจาก สัญลักษณ์ Creative Commons นี่แหละนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเจ้าของผลงานเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกนำผลงานเนี่ย ไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่มีการอ้างอิงที่มานะครับผู้นำผลงานไปใช้ถูกฟ้อง ดำเนินคดีครับ จึงทำการก่อเกิดแนวคิดนะเพื่อใช้สัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะสัญลักษณ์ Creative Commons เนี่ยครับ Creative Commons เนี่ย ก็จะ เขาเลยคิดค้นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ จะได้รู้ว่าข้อความนี้ เจ้าของสามารถให้เราเอาไปใช้ต่อได้นะ จะทำให้ไม่มีการเกิดการฟ้องร้องคดีกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ โอเคเราไปดูสัญลักษณ์เลยว่ามันมีอะไรบ้าง เรามาดูสัญลักษณ์ Creative Commons Creative Commons นะครับ CC นั่นเอง คือสัญลักษณ์หรือข้อตกลงนะครับที่ควบคุมสื่อหรือข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองเพื่อนำสื่อหรือว่าข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้นไปใช้งานโดยถูกต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ โดยมีเงื่อนไขดังนี้เรามา นี่นะครับเรามาดู สัญลักษณ์แรกเลยนะครับ Attribution นะครับ BY อ้างอิงแหล่งที่มา เนี่ยถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้ห้ามเลยนะครับนักเรียน ถ้าอันนี้สามารถเอาไปใช้ได้แต่ต้องอ้างอิงมาจากใครนะครับถ้ามีสัญลักษณ์นี้ นะครับ ต่อมาห้ามนำไปใช้เพื่อการค้าสัญลักษณ์นี้ เอาข้อความหรือวิดีโอเขา ไปใช้เพื่อหาผลประโยชน์ในการค้าไม่ได้ ห้ามดัดแปลงนะครับถ้ามีสัญลักษณ์นี้คือห้ามดัดแปลงเลยห้ามไปเปลี่ยนเสียงห้ามไปเปลี่ยนอะไรก็ตามทั้งทุกอย่างห้าม no dividing นะครับ nd ให้อนุญาต แบบเดียวกัน กับแชร์ได้แชร์ไปเลยนะครับอันนี้คืออนุญาต ยกอย่างเช่นตัวอย่างนะครับตัวอย่างการผสมเงื่อนไขสัญลักษณ์ของ Creative Commons นะครับ สัญลักษณ์แรกคืออะไรครับอ้างอิงแหล่งที่มาเนาะสัญลักษณ์ที่2ห้าม นำไปใช้นะครับก็จะได้ว่านำไปใช้ได้นะครับดัดแปลงได้ โดยต้องอ้างอิงแหล่งที่มาห้ามใช้เพื่อการค้า และนี้แหละครับอันนี้คืออะไร นำไปใช้ได้เหมือนกันแต่อ้างเหมือนกันห้ามนำไปใช้ได้นะครับอ้างอิงแหล่งที่มานะครับห้ามดัดแปลงเห็นไหมครับห้ามดัดแปลง ห้ามใช้เพื่อการค้านี่นะครับนักเรียนก็จะสามารถอ่านสัญลักษณ์ Creative Commons ได้แล้วว่ามันคืออะไร รูปคนก็คืออ้างอิงแหล่งที่มาได้เอาไปใช้ได้แหละ นะครับ ถ้ามีรูปนี้ก็คือ เอาไปใช้ได้ แต่ห้ามเอาไปใช้ในการค้านะ อันนี้ก็เหมือนกันเอาไปใช้ได้ครับเอาไปใช้ได้เลยแต่ห้ามดัดแปลงเอาไปใช้ทั้งรุ่นเลยห้ามดัดแปลงเสียงนะห้ามดัดแปลงอื่นนะ อันนี้ก็ ให้อนุญาตแบบเดียวกันก็คือเอาไปใช้ได้เลยแชร์ได้เลย แชร์เลย แต่ห้ามไปดัดแปลงเขานะแชร์ไปได้เลย นะครับ โอเค Creative Commons นี่ครับ ช่วยสร้างความเข้าใจตรงกันนะครับอันนี้คือความหมายของ Creative Commons นะครับช่วยสร้างความเข้าใจตรงกันครับเจ้าของลิขสิทธิ์ก็สามารถกำหนดเงื่อนไขได้ว่า ให้ผู้ใช้เนี่ยได้ทราบอย่างชัดเจนว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับกับผลงานชิ้นนั้นๆนะครับเจ้าของผลงานได้แบ่งปันผลงานของตัวเองนะครับอันนี้คือ คนใช้ก็สามารถได้แบ่งปันนะผู้ใช้นะครับนำผลงานไปใช้ภายใต้ขอบเขตเงื่อนไขเจ้าของลิขสิทธิ์ได้กำหนดไว้ผู้ใช้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกฟ้องร้องอันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ทั้งเจ้าของลิขสิทธิ์และก็ผู้ใช้นะครับเนาะ เราสร้างเจ้าตัว Creative Commons ขึ้นมานี่เพื่อ ให้ทั้งสองฝ่ายยินยอมต้องใจยอมรับกันได้ว่าเอ้ยกู คนนี้ก็เจ้าของลิขสิทธิ์ก็ มีผลประโยชน์ผู้ใช้งานก็ได้รับผลประโยชน์นะครับเลยทำการสร้างขึ้นมา เนาะ เรามาดูประโยชน์ของ Creative Commons นะครับ เจ้าของผลงานสามารถกำหนดเงื่อนไขนะครับ ผู้ใช้ผลงานรู้ตั้งแต่ต้นตามรูปแบบของสัญลักษณ์นะครับ อนุญาตสัญลักษณ์ให้อนุญาต สิทธิประเภทต่างๆครับและถ้าใครนำผลงานไปใช้ผิดเงื่อนไขที่อนุญาตไว้ก็สามารถดำเนินคดีได้ก็อย่างที่ครูบอกนะครับ ก็ประโยชน์ของมันก็คือผู้ใช้ได้ผลประโยชน์ผู้รับก็ได้ผลประโยชน์นะครับผู้ใช้ก็ได้ผลงานเจ้าของผลงานก็ได้ผลงานต่อไปผู้ใช้งานก็เอาไปใช้งานก็ได้ผลงานต่อไปนั่นเองโดยการอ้างอิงจากเจ้าของผลงานนะครับ แล้วก็ ไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์นะเนาะแต่ถ้าเอาไปทำแล้วมันละเมิดลิขสิทธิ์ก็ เจ้าของผลงานก็สามารถฟ้องร้องได้ก็คือเป็นการเซฟทั้งสองฝ่ายนั่นเองประโยชน์ เนาะ ตัวอย่างการโพสต์รูปที่อ้างอิงสัญลักษณ์ Creative Commons ครับเรามาดูเนี่ย นะครับ สัญลักษณ์แรกคืออะไรครับ สัญลักษณ์แรกคืออะไรครับ ห้ามอะไรครับ ห้ามดัดแปลงนะครับห้ามนำไป ใช้เพื่อการค้าเห็นไหมครับเวลานักเรียนจะโพสต์ใส่ไปเลย รูป Creative Commons เนี่ย เรียนใส่ไปเลยหามาตัดแปะเลย แก้ไขดัดแปลงได้ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้าเห็นไหมครับรูปที่2เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ ข้อมูลบนออนไลน์ ได้อย่าง
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเรียนจบกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันเดือนปีพศให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนตัวเลข0ถึง9อาราบิกและไทยให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นให้เขียนคำสั่งก็คือ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนโจทย์ข้อ 1 ถึงข้อที่ 3 นะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 นักเรียนบอกบริการบนอินเทอร์เน็ต ที่เคยใช้ว่ามีอะไรบ้าง โดยให้นักเรียนยกตัวอย่างมา 2 ชนิดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเขียนตอบตอบให้เรียบร้อย ตอบข้อที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ปากกาสีแดงขีดเส้นให้เรียบร้อยแล้วค่อยขึ้นข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนเข้าใช้งานบริการบนอินเทอร์เน็ตเพื่ออะไรบ้าง ข้อที่ 3 สัญญาณอนุญาต Creative Commons คืออะไรนะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามมาให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นเขียนชื่อนามสกุล ให้เรียบร้อย ถ่ายรูปภาพให้ชัดเจน นำไปอัปโหลดลงในอัลบั้ม สัปดาห์ที่ 14 วิชาวิทยาการคำนวณครูนุ้ย สวัสดีค่ะ